สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาปิดท้ายช่วงเย็นวันเสาร์นะครับกับล้อแฟชั่นตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแฟชั่นนะครับสเปคห้ารูหนึ่งร้อยแปด นะครับห้ารูหนึ่งร้อยแปดนะนะครับล้อตัวนี้ นะครับจะเป็นล้อที่ผม turn มานะครับกับลูกค้าที่ใส่รถ Ford Focus มานะครับใส่รถ Ford Focus มานะนะครับหน้าตาก็คือตามรูปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นล้อของเลนโซ่นะครับตัวไคเซอร์ นะครับเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด กว้าง แปด นะครับ สิบเจ็ด กว้าง แปด นะออฟเซตตัวนี้มองไม่ชัดนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าใส่กับ Ford Focus จะสวยเลยนะครับพอดีเป๊ะ นะครับอ่าสวยงาม นะครับล้อตัวนี้ผม turn มาจากคุณลูกค้าใน ราคาไม่แพงนะครับผมส่งต่อให้พร้อมใช้นะครับลูกค้าท่านใดใช้งานรถ Ford Focus อยู่นะครับ นำล้อตัวนี้ไปใส่ได้เลยสนใจทักมาได้ นะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบเอ็ด มา สองร้อย เมตร ติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ